ติดตามภารกิจของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะลงใต้เปิดเวทีการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับภูมิปัญญาผ้าไทยสู่เวทีสากลค่ะ วันนี้นายอัศสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมภาคใต้ ณ โรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยมีดร.สิรินดาจามอนมานที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกมีนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนางอ่อนจิราสิริมงคลอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชนนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานางปวิริสาเกิดสมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลานายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพัฒนาการจังหวัดภาคใต้นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายภาคีที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับค่ะ
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะได้ดำเนินโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกที่มุ่งส่งเสริมให้คนไทยทุกคนได้สวมใส่ผ้าไทยในรูปแบบที่มีความทันสมัยสู่สากลให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายผ่านการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมตลอดทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมโดยจัดประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสี่ ประเภทและงานหัตถกรรมตามชิ้นงานที่เหมาะสมการจัดประกวดในครั้งนี้มีผ้าและงานหัตถกรรมที่ส่งเข้าประกวดมีทั้งสิ้น แปดพันเก้าร้อยสาม ชิ้นแบ่งเป็นประเภทผ้าจำนวน แปดพันสามร้อยสามสิบหก ผืนและงานหัตถกรรมจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้นโดยภาคใต้มีผ้าที่ส่งเข้าประกวดจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ผืนและงานหัตถกรรมจำนวน เก้าสิบหก ชิ้นและการประกวดรอบตัดสินระดับภาคในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งการประกวดระดับประเทศรอบรองชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อิมแพค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยคัดเลือกผ้าให้คงเหลือไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ผืนและงานหัตถกรรมตามชิ้นงานที่เหมาะสมเพื่อเข้าประกวดในรอบตัดสินระดับประเทศ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมและยกระดับผ้าไทยให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนโดยปีนี้เป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานสิริราชภัตราภรณ์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ามอบลายผ้านี้ให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพื่อนำไปใช้เป็นต้นแบบในการทอผ้าและสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ซึ่งทุกปีจะมีการพระราชทานลายผ้าใหม่ๆ และในปีนี้เราจัดการประกวดขึ้น โดยมีการคัดเลือกจากแต่ละภูมิภาค เริ่มจากภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา และจะไปต่อที่ภาคอีสาน ซึ่งเป็นภาคสุดท้าย โดยผลงานที่ผ่านเข้ารอบในแต่ละภูมิภาคจะเข้าสู่รอบก่อนชิงชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า สิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา จะเสด็จเป็นองค์ประธาน มอบรางวัลด้วยพระองค์เอง ถือเป็นเกียรติสูงสุด และเป็นขวัญกำลังใจสำคัญ ในการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย ให้คงอยู่และพัฒนาต่อไปค่ะ